สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เรียมกับน้องก็จะมากินซาซิมิปลาหมึกสายหนึ่งกิโลจ้า ก็กินดิบๆเลยจ้ะ วันนี้มีน้ำจิ้มนะซีฟู้ดแล้วก็มีโชยุแล้วก็มีวาซาบิด้วยจ้ะ มาจ้ะ มาแซ่บๆกันเลยจ้า วันนี้เรียมจะกินแบบไม่ตัดต่อเลยนะคะทุกคน กินให้ดูเลย เพราะว่ามีดราม่าเยอะมากว่าเรียมอ่ะไม่ได้กินจริงไง โอเคจ้ะ วันนี้พาออกนอกสถานที่เนาะ ธรรมชาติมากจ้า ลุยเลยจ้ะ ลุยไม่ได้ต้องรอลำตัดก่อน ขอโทษขออภัยคนที่ไม่กินดิบด้วยนะจ๊ะ น้องกินครั้งแรกนะ เพราะว่าไม่เคยกิน บอกว่าหนูอยากลองกินเหมือนเหมือนเรียมบ้างอย่างเงี้ย เรียมก็เลยจัดให้น้องเลย
ข้ามปี
มันยังไม่ตายแล้วทุกคน <laughs> มันยังไม่ตายเหรอ ปลาหมึกรอบนี้คือแบบว่าโอ้โหลำน็อกน้ำแข็งอะดีมากเลย ฟังเสียงน้ำไปด้วยเนาะ เอาป้ากินก่อนเลย เดี๋ยวพี่จะได้ตัด ปะเคี้ยวให้แหลกนะ เพราะมันค่อนข้างที่จะเหนียวเข้าใจปะ
ตัดอันเดียวไม่ได้เลย
เออ ตัดอันเดียวไม่ได้เหรอวะ เผ็ดหน่อยด้วยน้ำจิ้มพี่อะ
จะหยุด
เพราะว่ามันค่อนข้างเหนียวไง เดี๋ยวให้น้องเปิดก่อนเลย โอ้โห เป็นไง เป็นไง
เหนียว
ใช่ไหม คือคนไม่เคยกินก็จะบอกว่าเหนียวเนาะ แต่เนี้ยพี่น็อกน้ำแข็งแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะกินละ นี่เลยจ้ะ ใส่ใส่เด้งๆ วาซาบิจัดเลย เพราะว่ากินได้นะ อือหือ ได้ได้ กรอบมาก เป็นไง คาวไหม ไม่มีรสชาติเลยใช่ไหมอืม คือน้องไม่เคยกินใช่ไหม ถ้าถามว่าคาวไหม ถ้าน้องบอกว่าไม่คาวก็คือไม่คาวนะทุกคน
น้ำจิ้มเผ็ดมาก
อืม ใช่เผ็ด ค่อยๆเคี้ยวเคี้ยวช้า เพราะว่า มันค่อนข้างแบบ มันกรอบก็จริง แต่มันก็ต้องมีความที่เราต้องเคี้ยวนานๆให้ละเอียดอะเนาะ อืม อันนึงใช่ไหม อืม ลองนี้เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าจะลองกินวาซาบิ นี่โชยุ อืม อืม ได้ป่ะป่ะ เป็นไง ขึ้นสมองไหม อืมเก่งว่ะ คือ เคี้ยวแต่ละคำคือกดจะแหลกอะ ขอลองมั่งได้ไหม อุ้ยไม่เอาอะกลัว แต่ในนี้ได้ปะ อืม
มันไม่มีรสชาติอะ
อือหือ
นะ ปะ
อืมกินว่ะ อันนี้พี่จัดอะ
ผิดอืม
ถนัดซีฟู้ดมากกว่าเรียม ชอบซีฟู้ด อือหือ น้ำจิ้มพี่เผ็ดเนาะ ผสมผสานจะได้แบบ ลงตัว อืม น้ำเขาเริ่มใกล้จะแห้งแล้วทุกคน ถ้าแบบมาถ่ายนอกสถานที่ทีนึงใช่ไหม เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน ขนของแบบเดินยังไงก็ไม่หมดสักที นี่จ้ะ ใส่ๆเด้งๆเลยจ้า ฉ่ำ ถามจริงๆมันเป็นรสชาติยังไง บอกให้แบบ พวก ท่านผู้ชมแบบได้รับชมหน่อยได้รับฟัง เอาแบบในในในรูปแบบของคนที่ไม่กินดิบเลยเออแบบก็คือไม่เคยกินหมึกสายอะตอบมาแบบ แบบยังไงบอกบอกมาเลยว่าแบบยังไง
ก็ หวานหวานกรุบกรุบ
หวานหวานกรึบกรึบนะคะทุกคน แล้วก็ไม่แน่ใจว่าบ้านพวกเรียมอะ ตระกูลพวกเรียมอะคือเป็นผีปอบกันหรือเปล่าคือกินกันได้หมดทุกคนอะเออ ขำๆนะ ก็กินได้หมด ของมันกินกันได้ แต่น้ำจิ้มน่ะ เผ็ดมากเลย <coughs> ใหญ่มาก ตัวใหญ่มากค่ะ
เผ็ดมาก
เผ็ดใช่ปะ กันไก่ก็นะ ฉุนนะดิ สำรองสำลักเราก็จะไม่ตัดนะ <laughs> พอบอกแล้วไงว่าคลิปนี้หนูจะไม่ตัดเลย ทำไมร้อนจังอะป๊า ออกมาข้างนอกก็ไม่ใช่ว่าจะเย็นเลยด้วยเนาะ สองหนวดไปเลยจ้า อุ้ย เผ็ดใช่ไหม เผ็ดโชยุ มาเรียนแบบว่ากินเผ็ดจนชินแล้วนะ ไม่ค่อยจะทบสะท้านเท่าไหร่ เรื่องความเผ็ด แต่ว่าร้อนมากจังหวะเนี้ย แต่ลองกินเปล่าๆให้ดูนะ อื้อหือ กรุบมากทุกคน ก่อนที่จะแบบเอามาขึ้นโต๊ะใช่ไหม แช่น้ำแข็ง แล้วมันจะทำให้หนวดปลาหมึกของมันแล้วคือแบบกรุบ กรุบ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 เลย พริกฉุนมากอะ
ร้านไหน
<laughs> อืออือ อือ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 นั่นแหละ ก็คือสำลักอะแบบจะ <coughs> มันก็ไม่แห้มนะ เกรงใจไง โอ้โห เผ็ดมาก อากาศก็ร้อน น่าสงสารเป็นอย่างยิ่งจ้ะทุกคน <laughs> ไอเชียน่าสงสารเป็นอย่างยิ่ง หนวดนี้กรึบมากนะ กรุบกรุบกรุบละ ดูดีๆปลาว่าเหมือนหางอะไร ถ้าแบบเอาเอามาตะหนวดอะ เอามาตะหนวดอะ
หางจิ้งจก
<laughs> คิดเหมือนกันเลยอะ <coughs> ร้อนมาก
ที่แบบ เอาผสม
พริกแจ่วสดโอ้โหไม่ได้เรื่องเลย โคตรเผ็ดเลยอะ <coughs> กินน้ำ พูดไม่ไหวละ ปลาเผ็ดมาก บาดคอเปียบเลย อิ่มจ้ะ อิ่มจ้ะทุกคน เหลือ นี่ เรียมก็อิ่มแล้วนะจ๊ะทุกคน ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย